หยิบยืมภาพยนตร์ร่วมกับล้มละลายโปรดักชั่น
เดี๋ยวจะมีเอาใหม่ซาวแท็กใหม่ซาวแท็กใหม่
เออไม่
วันนี้จะมาพบกับภาพยนตร์ในเรื่อง แม่นาคพระโขนงครับท่านอาจจะไม่เคยชมกันว่าเป็นอย่างไร มาฟังเสียง sound ของภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ แม่นาคพระโขนง เสียงหมาหอนมา แม่นาคเดินผ่านไปผ่านมา แล้วก็ปกเปล่งเสียงขึ้นว่า
พี่มา พี่มาจ้า คนนอนหลับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พอไม่หาคนนอนหลับมา และเสียงพี่มากเดินมาพูดว่า
แม่นาคจะขึ้นมาชาวบ้านจะกลัวหมดแล้ว
ไอ้แดงร้อง เฮ้ย ไอ้แดงร้องลูกกับลูกร้องไง
ได้ดอกนี้ได้ดอกนี้ได้ดอกนี้เออเออเออ
พอพ่อได้ยินพ่อเลยพูดขึ้นว่า
มึงจะร้องกันทำไมฮะรำคาญกูจะนอน
นกหูไปถึงคนข้างบ้านคือบ้านของป๋าต๊อก
โอ้กี่ครั้งกี่หนนะอย่าขึ้นมาชาวบ้านเขากลัว
และแล้วโจรขึ้นบ้านปล้นบ้าน
กูจะพูดอะไรวะ
อ้าว
ไม่ได้เตรียมกันเนี่ย
ตายเลย ฮะ อ่ะคัดเดี๋ยวเราถ่ายภาคสองในภาคแรกก่อนถ่ายภาคสองในภาคแรกผิดเอาใหม่
Action
ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับเป็นภาพยนตร์เสียงในฟิล์มนะครับ
นนทกูสงสัยแต่นนทนันซ่อนไม่น่าไอ้เหี้ย กูก็ทนดูอยู่ได้เหี้ยน่าจะคืนตั๋ว
บริษัทออนป้าภูมิใจเสนอ แม่นาคพระโขนง แอม ระหว่างนั้นเองเสียงหมา ก็ดังขึ้น อุ้ยเหี้ยตกใจ ในผู้แสดงร่วมไม่เกี่ยวกับเราผู้แสดงร่วมไม่เกี่ยวเสียงหมาก็ดังขึ้น
เฮียสวัสดีครับเฮีย
และแล้วแม่นาคก็เอ่ยขึ้นว่า
พี่มาจ๋าโอ้ยร้อนโอ้ย
และไอ้มากก็พูดขึ้นว่า
แม่นาคจะขึ้นมาชาวบ้านก็กลัวกันหมดแล้ว
เมื่อเสียงนี้ดังขึ้นทำให้พ่อของไอ้มากเกิดความรำคาญและเอ่ยขึ้นว่า
แม่นาคเอ้ยข้าขอร้องแต่อย่าขึ้นมาชาวบ้านเขากลัวกันเป็นแถวเลยนี่เห็นไหม
ในความที่แม่นาคกลัวว่าคนอื่นจะกลัวก็เดินไปในป่าเพื่อไปหาอาหารให้พี่มากกินแต่แล้วแม่นาคก็เดินไปเหยียบเขียดเข้า เหยียบเขียดสองตัว ไปเดินมาเหยียบเขียดห้าตัว
เหยียบมังคก
เหยียบคางคก
เหยียบกบ
เหยียบกบ เหยียบช้าง
โอ้ยเหี้ย คืนตังค์อ่ะ
ช้างเหยียบได้เหรอไอ้บ้า
ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ